ความผลัดเปลี่ยนที่ในโลกเรา
สวัสดีครับวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของลุงแดงครบรอบ
เขาทั้งเราก็คงจะเห็นด้วยกัน ไม่
ห้าสิบแปด ปี
รวนแปรทุกวัน
พอดิบพอดีนะครับ
เปลี่ยนแปรพลันสิ่งนานับวันมากคน
ปกติ สมัยก่อน เป็นวัยรุ่นวันเกิดต้องไป
โลกเราทุกวันผลัดเปลี่ยนแปรผันง่ายได
ฉลอง ตามผับตามบาร์
้
กับเพื่อนฝูงกินเหล้า
หญิงทั้งชายมีดีมีร้ายเจือปน
บันเทิงเริงรมย์ สนุกสนานกันอย่างเต็มที่
แต่ก่อนเศรษฐี
แต่พอมาแก่ตัวจึงได้รู้ว่าการฉลองวันเกิด
ยังดีเสียจน เพียงเป็นคนจะแน่จะไหนกับ
เท่ากับการฉลองวันตายให้กับพ่อกับแม่
เรานี่ก็
เพราะว่าวันเกิดเรา
เวทีที่กว้างใหญ่
เกือบคล้าย
เราเกิดมาเพื่อใช้กันดาว
วันตายแม่ เพราะเป็นวันที่ พ่อและแม่มีความ ทุกข์ บวกกับความสุขในเวลาเดียวกัน
เพราะว่าเขากับเราเกิดมาแสดงละครกัน
คุณพ่อก็ลุ้นอยู่หน้าห้องคลอด ว่าเราจะคลอดออกมาครบสามสิบสองประการหรือไม่
ละครของโลกมีโทษมีทุกข์สุขบน
แต่คุณแม่นั้นเจ็บปวด
เราละคนไม่ดีเจ็ดคนชนกัน
ทรมานมากๆ อุ้มท้องเรามาเก้า เดือน
อยู่ๆก็ร้ายและตายไปพลัน
เพราะฉะนั้นวันนี้ลุงแดงจึงถือโอกาส การทำงานคือการปฏิบัติธรรมได้บุญทุกวัน
ผลัดเปลี่ยนแปรผันความดีเลวนั้นช่างกลับกลาย
ตั้งใจ วันนี้แม้เป็นวันหยุด ก็มีโอกาสได้ไปทำบุญอีก ก็คือ วันนี้ที่โรงพยาบาลลำปางมีการฉีดวัคซีนโควิดให้กับนักรบชุดขาวเป็นวันแรก ตอนนี้วัคซีนโควิดมาถึงแล้ว
โลกเราพลันแปรเกิดแก่เจ็บตายว่ายวน
ลุงแดงก็ต้องไป อำนวยความสะดวกในการ
คนเราทุกคนเกิดมาไม่พ้นความตาย
จัดสถานที่ และ อุปกรณ์ต่างๆ ให้เกิดความเรียบร้อย
มาแล้ว
และสะดวกกับ
ไม่แคล้ว
ผู้มารับบริการและก็ผู้ให้บริการด้วย
บทบาทสุด บทบาทสุดท้ายไม่มีใครตายเพื่อนเอ๋ย ที่ต้องดอกความดีให้สม ทุกๆสังคมจะได้นิยมชมเชยเมื่อพลาดเพียงเรา อย่าซ้ำนักเลยไม่ช่วยก็เชยโปรดอย่าเยาะเย้ยเพราะหนักเพราะเบา ชีพยังอยู่ให้เขาชื่นชูประเสริฐกว่า ใจจะมาอิจฉากันเล่า อย่าเป็นคนเสียทีที่เกิดเรา เพราะรักเขากับเราไม่วายไกลๆทุกเวลายามชีวิตยังจะฝากจะฟังอะไร ครั้นถึงตายไปโลกเราจะได้บูชา ด้วยเหตุฉะนี้ความดีนานา ความผลัดเปลี่ยนที่ในโลกเรา ทั้งเขาทั้งเราก็คงจะเห็นด้วยกัน ไม่เที่ยงไม่แท้ รวนแปรทุกวัน ผลัดเปลี่ยนแปรพลันดิ่งหานับวันมาคน โลกเราทุกวันผลัดเปลี่ยนแปรผันง่ายได้
ที่อาจารย์นะครับมีความสุขนะครับทั้งชีวิตส่วนตัวการงานครอบครัวช่วยเหลือสังคมต่อไปขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับเพิ่งมาเห็นเมื่อกี้เองนั่งรถมานะขอบคุณครับ
เพราะว่าเขากับเราเกิดมาแสดงละครกันละครของโลกมีโทกมีทุกข์สุขปน
อย่าลืมว่า
คนเราละคนตัวดีใจคนปนกัน
วันเกิด เราเกือบคล้าย วันตายแม่
อยู่ๆก็ร้ายระบายไปพลัน
มีคนเขียนกลอนไว้ว่า งานวันเกิดที่ยิ่งใหญ่ใครคนนั้น
ปัดเปลี่ยนไปพลันความดีเลวนั้นช่างกลับช่างกลาย
ฉลองกันในกลุ่มผู้ลุ่มหลง หลงลาภยศสรรเสริญเพลินทนง วันเกิดส่งชีพสั้นเร่งวันตายณมุมหนึ่งซึ่งเหงาหน้าเศร้าแท้หญิงแก่ๆนั่งหงอยและคอยหายโอ้วันนี้ในวันนั้นอันตรายแม่คลอดสายโลหิตแทบปลิดชน
เรานั้นแปรแต่แต่ตายว่ายวน
วันเกิดลูกเกือบคล้ายวันตายแม่
เราทุกคนเกิดมาไม่พ้นความตาย
เจ็บท้องแท้ อย่างไร แม่ไม่บ่น
เกิดมาแล้ว
กว่าอุ้มท้องกว่าคลอด
ไม่แคล้วคลา
รอดเป็นคน
บทบาทสุดท้ายไม่มีแค่ตายเถิดเด้
เติบโตจนบัดนี้ นี่เพราะใคร
อ
แม่เจ็บเจียนขาดใจ
ประกอบความดีให้สม
ในวันนั้น กลับเป็นวันลูกฉลองกันผ่องใส
ทุกๆสังคมจะได้นิยมชมเชย
ได้ชีวิต
เมื่อผ่าน
แล้วก็เหลิงระเริงใจ
อย่าซ้ำนักเลย
ลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจา
ไม่ช่วยก็เชยโปรดใจเยาะเย้ยเพราะหนักผ่อนเบา
ไฉนเราเรียกกันว่าวันเกิด วันผู้ให้กำเนิดจะถูกกว่า
ที่จะอยู่ให้เขาชื่นชูประเสริฐกว่า
คำอวยพรที่เขียนควรเปลี่ยนมา
ใจจะมาอิจฉากันเล่า
ให้มารดาเป็นสุขจึงถูกแท้
อย่าเป็นคนเสียทีที่เกิดเปล่า
เลิกจัดงานวันเกิดกันเถิดนะ
เพราะว่าเขากับเราไม่วายใจตายทุกเวลาจากชีวิตยังจนกว่าจะฟังอะไร
ควรที่จะ คุกเข่า กราบเท้าแม่ ระลึกถึงพระคุณอบอุ่นแด อย่ามัวแต่
ระลึกได้ไปโลกเราจะได้บูชา
จัดงาน ประจานตน
ด้วยเหตุฉะนี้ความดีนานา ข้าไฟหาเป็นปรารถนายิ่งกว่าสิ่งใด